เมื่อในเกมนี้ผมได้เล่นนาคอสแล้วฝั่งตรงข้ามดันไม่มีใครมากันบ้าน แบบนี้ก็บอกเลยครับว่าหวานเจี๊ยบ ใหม่ ปรับราคาใหม่ยกแผงถูกกว่าเดิม ที่เว็บ Golden Termgame มีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง และเติมไวเข้าภายใน ห้า นาที ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Termgame เท่านั้น
Ulti ใส่มัน ulti ใส่มัน สวยเพื่อนสวย
เฮ้ยนี่เธอทำไมถึงมี
ฮะ
skin นี้อ่ะ
เพราะเราซื้อไอดีจากเพจนี้มา เพจนี้เลยแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจซื้อขายเกม Rov ที่มีผู้ติดตามมากถึง สองแสนคน มีไอดีให้เลือกราคา เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท ฮีโร่เยอะ skin rare รูปครบพร้อมลง rank และยังมีบริการรับซื้อไอดีราคาร้อน ขายปุ๊บรับเงินปั๊บอีกด้วยเครดิตดี รีวิวเยอะ สนใจติดต่อทางเพจได้เลย
ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นนาคอสโซเดมาคอม เอ้ย นาคอสโซเดมาแอคนะครับ ดูดูขี่รถอย่างแอคนอกจากท่าขี่รถจะแอคแล้วนะครับ ท่าวาร์ปเนี่ยก็แอคจัดเลยนะ อาริสุ เป็นไง โคตรแอค ช่วงต้นเกมเนี่ยผมก็จะมาดักรออยู่ที่พุ่ม L ก่อนนะ เผื่อว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมาเวทเรา พอเห็นว่าไม่มีใครนะครับ ผมก็ dash ไปฟาร์มเลยตอน ยี่สิบเจ็ด วิ มันก็เป็นเทคนิคของนาคอสที่ถ้าใครที่เล่นนาคอสเนี่ยก็ต้องทำเป็นอยู่แล้ว แต่ผมก็จะบอก trick นี้ทุกครั้งครับ เผื่อว่าใครยังไม่รู้นั่นเอง เมื่อผมฟาร์มฟ้าเสร็จนะครับ ผมก็กะว่าจะมาแท็ก creep กลาง ก็เลยหยอกซิลไปหนึ่งที รอ mage มาเติม แล้วเราก็ค่อยเคลียร์ creep ครับ เคลียร์ creep ทุกครั้งต้องรอ mage ถ้าไม่รอ mage แล้วก็โดนด่าพ่อแน่นอนหลังจากที่ผมฟาร์มแดงเสร็จนะครับ ก็เห็นว่าข้างล่างเนี่ย โอ้ มันโล่งโจ้งซะเหลือเกิน ผมก็เลยคิดว่า เออโยกไปกลางเลยดีกว่า แล้วก็มาเคลียร์ creep กลางนะครับ เพราะว่า mage เราไม่อยู่ เราสามารถเคลียร์ได้เลยนะ และในจังหวะที่ผมเคลียร์ creep เสร็จแล้วครับ บีแจนขี่รถมารับผมกลางทาง และแบบนี้ข้างบนเลือดเหลือน้อยครับ ยังไงดี ชนสองสยองไทยแล้วผมก็ปาดสองเก็บไปได้สาม อะไรวะเนี่ย ปาดสองแต่เก็บไปได้สาม <laughs> เมื่อเรา fight ชนะนะครับ เราก็ต้องมาตีมังกรเพื่อความรวยนั่นเอง ใครที่กำลังหัดเล่นป่าบอกเลยครับว่ามังกรโคตรสำคัญ หลังจากที่ไม่มี fight เนี่ยเราก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิม ฟาร์มไปเถอะครับ เพื่อคนที่คุณรัก คติของผมเวลาเล่นนาคอสเนี่ยบอกเลยว่าต้องรวยทำยังไงก็ได้ให้รวยที่สุด ถ้าไม่รวยเนี่ยลบเกมทิ้ง ในระหว่างที่ผมจะมาฟาร์ม creep ด้านล่างเนี่ยก็เห็นว่าซิลกับไอรีอยู่ล่างนะครับ ก็เลยกะว่าจะมาช่วยเล่นแต่ว่า อ้าว พอลงมาแล้วมันหายไปไหนกันหมดวะ ชัดเลย เฮ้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  mage ไม่อยู่กลางแบบนี้เสร็จผมรวยรวยรวยแบบนี้ อันนี้เราไม่ผิดนะครับ เพราะว่า mage เราไม่อยู่นั่นเอง เราสามารถเคลียร์ได้ เมื่อฟาร์ม creep เสร็จนะครับ ผมก็เลยจะมาดักเล่นบนนะ ก็ดูเหมือนว่าซิลจะโผล่มา ผมก็เลยเข้าไปสับหนึ่งทีแล้วก็กระโดดออกมาเทน flicker ย่ำกระหม่อมเข้าไปกลางดงโดน stun โอ้โห ทีมเราก็เหมือนอยากจะเล่นนะครับ แต่ว่าทีมเขาก็ไม่เปิดสักที ทีมเราก็เลยยังยึกยักยึกยักยึกยัก ในช็อตนี้ผมบอกเลยว่าผมพร้อมมาก ขอแค่เพื่อนเปิด เปิดเร็วเพื่อน เปิดเถอะ เปิดเถอะเพื่อน เปิดเลย เออ นั่นแหละ มีเพื่อนเปิดแล้วก็ตามแบบนี้แหละ เอ อแต่คิซี่เราตาย จริงๆช็อตนี้ถ้าแท้งเราเปิดเนี่ยอาจจะได้หมดเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ได้ยูหลังจากนั้นผมก็วน timing กลับมาฟาร์มต่อ เวลาที่เราไม่มี fight แล้วก็ฟาร์มอย่างเดียวครับ ฟาร์ม ฟาร์ม แล้วก็ฟาร์ม ช็อตนี้เทนทีมเราเหมือนจะเข้าลึกเกินไปครับ ก็เลยโดนลุมย่ำกำหม่อมตาย ผมที่เห็นไอรีเดินเฉียงขวามาก็เลยพุ่งเข้าไปงัดกำหม่อมหนึ่งทีได้ kill มาแบบชิวๆ เห็นว่า creep ล่างกำลังจะดัน ผมก็เลยมาทำหน้าที่แทนแท้งก็เลยจะมายืนกัน แต่ว่าโอ้โห โอ้โหโอ้โหใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โยงเมากลางแทนแล้วกัน ซอย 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 โอ้โห มากันเต็มเลย จังหวะนี้ผมจะพิ้ว ชัดเลย ในจังหวะนี้เหมือนข้างบนจะมีประเด็นกันครับ แต่ว่าแป๊บนึงเพื่อนขอฟ้าก่อน พระเอก มาแล้ว พุ่ง นี่อาริสุ มิงการาบา ตอนแรกเนี่ยผมก็กะว่าจะดันป้อมบนนะ แต่ว่าลัมเบอร์มันมากันไง ผมก็เลยถอยออกมา และ buff แดงฝั่งตรงข้ามดันเกิดพอดี ผมก็เลยตีตีตี แต่ดูเหมือนว่าถ้าผมฝืนตีต่อ ผมโดนไอริปิดแน่ ผมก็เลยเข้าไปหยอกไอริหนึ่งที แต่เหมือนว่าบิเจนเราเข้าไปเล่นครับ โหจังหวะนี้ยังไง ผมกะว่าจะเข้าไปล้วงไวโอ แต่ไวโอก็ดันกิ้งข้ามคือไปได้ โอ้แล้วเทนก็เก็บลิเลียได้ โอ้โหจังหวะนี้มัวตัวมัวเต่งมากครับ ผมก็เลยว่าเออไหนๆก็ไม่ได้อะไรแล้ว เอามังกรเลยแล้วกัน เพื่อนก็เข้าไปเล่นสุดครับ ตอนนี้ยังไงดี โอ้เก็บลัมเบอร์ไปได้หนึ่ง ผมที่ตีมังกรไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมกำลังจะไปช่วย <laughs> รอก่อนเพื่อนมาแล้วอาริซู เก็บไปได้หนึ่งครับ แล้วเหมือนไอริสจะตามต่อสุดครับ ผมพิ้วมาก เป็นไงพิ้วถึงขนาดติดคือ หลังจากที่เลือดเราน้อยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องกลับบ้านเลย เพราะว่านาคอสเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถดูดเลือด creep ได้ เออ เห็นไหมแป๊บเดียวเลือดเต็มแล้ว ไม่ต้องกลับบ้าน เสียเวลาตี creep ดีกว่า เห็นจังหวะนี้เหมือนว่าไวโอจะอยู่ล่างคนเดียวครับ ผมก็เลยพุ่งเข้าไปแอบในพุ่ม พอเดินมาใกล้ผมก็อาริสุไปหนึ่งทียังไม่ตาย แล้วก็โดนเรียบร้อยครับ ซิลเห็นเพื่อนตายต่อหน้าก็เลยจะมาแก้แค้นให้สับ ulti ไปเต็มๆแต่ไม่โดนเลยครับ โดนลมเต็มๆ <laughs> ในจังหวะนี้เลนกลางเหมือนจะมีประเด็นกันครับ และผมจะขี่หลังบีแจนไป เอาเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เอาแล้วไม่รับไปด้วยล่ะเฮ้ยเออไม่ได้อะไรเลย ไอ้เพื่อน ไหนๆก็ไม่มีอะไรทำนะครับ ผมก็เลยโยกมาตี dark ซะเลย เออ ดี อย่างน้อยก็ได้ dark ในจังหวะที่ creep กลางกำลังจะเข้าป้อมครับ ผมได้พุ่งเข้าไปตีป้อมหนึ่งทีแล้วก็โดดออกมา แต่เหมือนว่าบีแจนจะใส่สุดครับ กระโดด flicker ย่ำกระหม่อมเข้าไปกลางวง โอ้โหใจเย็นเพื่อนช่วยไม่ได้ โอ้โห และจังหวะนี้ผมก็เหมือนจะทำอะไรไม่ได้ครับ ก็เลยต้องถอยออกมาก่อน พอพักจากการ fight เนี่ยก็มาเอามังกรอีกหนึ่งตัว ไอรี่จ๋าจะไปไหนจ้า เออ <laughs> ย่ำกระหม่อม ในจังหวะนี้ลิเลียหิวสจวตทีมเราครับ ผมก็เลยเข้าไปสับกระหม่อมปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ดันลัมเบอร์ใกล้จะตายพอดีก็เลยเก็บลัมเบอร์ไปได้หนึ่งคิสซี่โดนซิลล้วงไปแต่เบแจนทีมเราไม่ยอมครับเลี้ยวหัวกลับไปชน แล้วผมจะเก็บหมด ชัดเลยหาแน่ไอรี่หลงอยู่คนเดียวแบบนี้ต้องลุม ลุมมันโอ้โหเด้งเด้งโอ้โหเด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้งเด้งเด้ง <laughs> เฮ้ยอะไรแปลกๆเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นกับพี่ ชัดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลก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 เฮ้ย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 แปลกแปลกและหลังจากนั้นเนี่ยทีมเราก็เสีย dark เป็นที่เรียบร้อยผมก็เลยทำหน้าที่ได้แค่วิ่งเคลียร์ creep ไปเรื่อยๆในจังหวะนี้เหมือนจะเล่นได้ครับผมพุ่งเข้าไปงัดกระหม่อมหนึ่งที่เต็มเต็มแบบนี้ ชัดอีกเลย หลังจากนี้ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับเห็นไอรี่อยู่คนเดียวผมก็เลยพุ่งเข้าไปหยอกหนึ่งทีเหมือนเขาจะ ulti ลั่นครับผมก็เลยเข้าไปสับอีกหนึ่งทีงัดหนึ่งที ulti เต็มเต็มโอ้โหแล้วก็ได้ kill มาครับเหมือนว่าตรงกลางเนี่ยจะอยู่กันสี่ตัวและจังหวะนี้ผมสับเกิดสับเคียวรอไว้เลยเข้าไปตีป้อม ได้ป้อมบาแหลกมาแล้วครับเหลือแค่ป้อมเดียวเท่านั้นผมจะจบบ้านจังหวะนี้ผมจะแอบจบบ้านรีมิกจังหวะนี้ผมจะรีมิกผมจะซอยไม่ยั้งซอยไม่ยั้งเอ้า โทษทีพี่มีเกิดและก็ชนะไป และสำหรับใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าผักบุ้งไฟแดงให้ด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ